พร้อมแล้วสำหรับโจทย์ Master Class ครับ ดูคนแรกกันเลยดีกว่าครับ เชิญแกรกครับ
คือการที่เป็นคนแรกนะครับตอนนั้นผม panic ครับ คือผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แล้วผมค้างครับ มองไปที่ master เขาก็มองกลับ ผมก็แบบ ไม่ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ คือมันอยู่ดีๆมัน freeze ไปเลยครับ ก็คือตายเลยครับตอนนั้น
วันเนี้ยไม่มี dynamic เลย แล้วก็มีความกังวล มีความคือไม่เป็นตัวเองเลยอะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่
3 2 1 หมดเวลากับเอฟเฟกต์แรกครับ เอฟเฟกต์ต่อไปครับ จับเวลา
เหมือนจะเครียดไปนิด
ใช่ครับใช่
มันไม่ smooth
ใช่ครับ
ค่อนข้างงงมากกับเกรกเพราะว่าทุกครั้งใน Master Class โดยเฉพาะ Photo Shoot เขาจะดี แต่วันนี้เกรกเป็นอะไรไม่รู้ตีโจทย์ผิด
ประหลาดใจมากเพราะปกติเครกเป็นคนที่ photoshoot น่าจะดี
เอฟเฟกต์สุดท้ายจับเวลาครับ
3 2 1น้องไม่เข้าใจโจทย์ป่ะครับ
คือจริง ๆ แล้วนะครับ วันนี้ performance วันนี้คือ inner ผมรู้สึกมันขาดครับ คือรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองครับ
คนที่สองครับอีฟ
พร้อมนะครับ
จับเวลาครับ
ก็คราวนี้ก็คนที่สองคือ feeling มันแบบเราต้องเป็นผ้า เหมือนแบบเราเป็นผ้าที่เปื้อนอะ
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองดู overall
ไม่เลวค่ะ ไม่เลวคือดีค่ะ ปั่นดีแล้วก็มันก็มา feel เขาไงคะปั่นผ้ามันก็มี feel เขาและอันสุดท้ายเขาก็ยิ้มสดใสดีอ่ะได้
คนต่อไปครับแมทธิว
ผมก็มีเรื่องในหัวว่า คิดว่าตัวเองเหมือนแบบ นักเต้นบัลเล่ต์สง่างาม พริ้ว สวย beautiful
ชอบที่จริงๆเขาเป็นผู้ชายผู้ชาย แต่เขาทำจนออกมาดูเป็น androgynous ได้
Exactly แมทธิวนะคะ แต่สิ่งที่เขา present ออกมามันมีความ feminine อยู่อะแต่ว่าเขา pose เร็วเกินไป movement ของเขามันเร็วไป
แต่ผมก็ว่าโอเคนะผมทำโอเค
คนต่อไปครับมาร์คัส
มาคัสทำได้ดีมาก สื่อสารกับกล้องค่อนข้างดี
เขาเป็นคนที่รู้มุมหน้าของตัวเอง มันมีเป็น story ให้เราเห็นว่าอันที่หนึ่งมันเป็นแบบยังรู้สึกถึงความสกปรก อันที่สองคือเขาก็โอเค เขาก็มีความไหลของเขามีความกระโดด มีความอะไรอย่างนี้ อันที่สามมายิ้มโลกสดใส
จังหวะดีมาก
แบบสวยมากชอบเห็นรูปแล้วแบบมันโปรยดอกไม้ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยกระโดดตามขึ้นไปอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยรูปออกมาแบบสวยมาก
When I finished, I felt like, okay, I did good.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
So beautiful.
จับเวลาครับ
หนูตีโจทย์แบบนี้ค่ะว่า การที่เราจะคิดว่าตัวเองเป็นผ้าเลย เราเลอะเลยอย่างเงี้ยหนูคิดว่าคนดูเขาไปถึง หนูก็เลยให้มันออกมาเป็นแนว commercial มากกว่า
มีความ over acting จนมันดูตลก ผมคิดว่ามันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แคนดี้กับแทน ทุกอย่างมันดูประดิษฐ์ มันดูไม่ธรรมชาติ ล้อเล่นล้อเรียนถ่ายรูปสนุกสนุกหาความจริงจังก็ไม่ได้
คิดออกมาแล้วว่าในเครื่องซักผ้าน่ะ ผมต้องเป็นอย่างนี้อะถ้าผมอยู่จริงๆ มันฮามันไม่ใช่ comfort คุณเข้าใจไหม comfort มันไม่ใช่ฮามาฮาทำไมวะแทน
คนต่อไปครับท็อป
ด้วยเสียงตกใจ
เดินเข้าเซตมาตะโกนดังมากตกใจ ตัดให้แพ้เลย <laughs> Just kidding.
มันก็โล่งขึ้นนะ พอทำท่าแรกอะไม่ได้คิดอะไรเลย ปล่อยร่างกายให้มันแบบไหลไปตาม movement อะไรเงี้ย
องค์เหมือนองค์แม่ลงอ่ะกรีดกรายมากแบบ เออองค์แม่ลงผิดคนหรือเปล่า องค์แม่ควรจะลงหนูหรือเปล่าไม่ใช่ท็อป
เออ มันก็ต้องมีแบบ สาวๆบ้างอะไรอย่างงี้
โอเค พร้อมนะครับ
จับเวลาครับ
สำหรับเราเป็นผ้ามันยากมาก ให้เป็นคนที่ใส่ผ้าที่สกปรกมันง่ายกว่า คือหนูก็คิดเป็น story นะ ว่าแบบเราอ่ะเป็นสาวไฮโซ แบบขี้วีน เพราะว่าผ้ามันสกปรกแล้วก็แบบ เหม็นอะไรอย่างเงี้ย
Surprise surprise very surprise โอเค เขาทำได้ดีค่ะ
เชิญคนต่อไปครับเชียร์
คนเข้าใจคำว่าเหม็นว่าอะไรอยากรู้มาก แล้วไม่ค่อย get แต่ว่าทำไมทุกคนทำแนวแนวเดียวกันหมดเลยที่แบบว่าเออ feel สกปรกสกปรกคืออะไรอะ
เราเป็นผ้า ผ้าที่มันเปื้อนอะมันควรจะแบบ เออฉันเปื้อน ฉันเปื้อนอะเข้าใจปะ
เตียเนี่ยลูกค้าชอบ2กับ 3 คือเรื่องของการชำระล้างกับความหอมชื่นใจ ซึ่งเขามีรอยยิ้มที่สวยงามมาก คือรอยยิ้มที่เปิดโลกมาก แต่ว่ามันก็ไม่แตกต่าง
วันนี้ทั้ง 3 อย่าง อย่างแรกดิมจะพูดคำว่าเหม็น จับเสื้อตัวเองเหม็นเหม็นเหม็น หน้าของดิมก็จะเป็นเหมือนคำว่าเหม็น
ได้อยู่นะ จังหวะโอเคเลย
Dream เซอร์ไพรส์มากเลยในวันนี้ จริงๆ เราแอบเป็นห่วงเขานะ แต่วันนี้ Dream ทำได้ดีมาก และเป็น list top top ของบีเลย
คนต่อไปครับซอโซ่
สามารถถอดรองเท้าได้ไหมคะ เชิญค่ะ
พร้อมไหมครับ จับเวลาครับ
มันก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกดดันตรงที่แบบเพื่อนๆทั้งหมดเขาแบบยืนอยู่แล้วแบบมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ซอโซ่ทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่ามันมีจังหวะที่เร็วเกินไป บางรูป inner หาย แต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาทำงานใช้ได้
3 2 1 หมดเวลาครับ และคนสุดท้ายครับ มินนี่
โอเค พร้อมครับ
จับเวลาครับ
คนสุดท้ายเลย ส่วนตัวมินนี่คือเราคือผ้าที่สกปรกเนาะเราก็เลยแบบหดลงไปก็
อันนี้ดู เอ็กไปหน่อยไม่ใช่ละครับ
มินนี่เซ็กซี่เนาะคือท่านางแบบ ยั่วมากที่บอกว่าพี่ผมดูไม่ได้แล้วอะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วพี่มันไม่ใช่คอมฟอร์ต
มันเซ็กซี่ไปเปล่าวะ
Yeah, she's sexy.
โชคดีที่ช็อตที่สองอ่ะการทำความสะอาดการซักเนี่ยยังเสือออกมาได้ยังมี moment ที่สวยยังมี moment สะบัดผ้าแต่รูปแรกเนี่ย ตีโจทย์ผิด
ก่อนที่เราจะประกาศผลในวันนี้ครับเรามาฟังความคิดเห็นจากกรรมการเลยดีกว่าครับ
หลักๆน่าจะเป็นเรื่อง branding นอกจากเรื่องความสะอาดแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องกลิ่นหอมซึ่งบอสพูดไปว่าเป็นกลิ่นหอมที่เหมือนน้ำหอมฝรั่งเศสคำว่าฝรั่งเศสอาจจะต้องมีความสวยหรูอยู่ในนั้นนิดนึงด้วย action ต่างๆที่ออกมาบางทีมันหลุดไปนิดนึงอะครับก็เลยอาจจะหลุดแบรนด์ไป
ขอบคุณครับ รายชื่อดังต่อไปนี้เชิญด้านหน้าครับ
ครับผมคนแรกนะครับ เกรกครับผม มาคอสครับ
สองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้หนึ่งคนทำดีที่สุดและอีกคนหนึ่งทำแย่ที่สุดครับ และผู้ที่ทำดีที่สุดในวันนี้คือใครครับ
มาคอสครับ
ซึ่งวันนี้ทางคอนฟอร์ตก็มีของรางวัลให้ผู้ชนะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับผู้ชนะนะครับได้รับผลิตภัณฑ์ซักผ้าคอมฟอร์ตไปใช้ตลอดปีนอกจากนี้ภาพของผู้ชนะจะถูกนำไปใช้บนสื่อโฆษณาดิจิทัลของคอมฟอร์ตด้วยครับผม
และเราจะมาประกาศสิทธิ์ของผู้ที่ทำดีที่สุดและแย่ที่สุดในวันแคมเปญครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอสขอบคุณมาสเตอร์ซาบีนาและขอบคุณมาสเตอร์หมูครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
So it doesn't matter if it's going to help our team or not. We are the surviving. So we are really going to fight together and everything will be fine.